แต่ถ้าใครได้ยินคำสาบานนี้แถมนึกอวดดีในใจว่าถึงจะใช้ชีวิตตามใจชอบผมก็ไม่เห็นว่าจะเดือดร้อนอะไรเขาก็กำลังทำให้ตัวเขาเองและทุกสิ่งที่เขาทำเกิดความหายนะ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วโมเสสก็พูดกับชาวอิสราเอลว่าถ้าตั้งใจทำตามข้อบัญญัติทั้งหมดของพระยะโฮวาก็จะยกให้ทุกคนสูงเหนือกว่าชนชาติอื่นๆทั้งหมดในโลกพรมากมายก็จะเป็นของชาวอิสราเอลไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองหรือในทุ่งนาพืชผลในไร่นาก็จะอุดมสมบูรณ์ฝูงสัตว์จะมีลูกดกชาวอิสราเอลจะได้รับพรให้มีลูกหลานมากมายศัตรูจะพ่ายแพ้พวกเขาจะมาโจมตีทางเดียวแต่จะหนีกระเจิดกระเจิงไปเจ็ดทางพระยะโฮวาจะเปิดท้องฟ้าซึ่งจะเป็นคลังที่อุดมสมบูรณ์เพื่อให้ฝนตกลงมาที่แผ่นดินตามฤดูกาลแต่ถ้าชาวอิสราเอลไม่เชื่อฟังไม่ใส่ใจทำตามข้อบัญญัติและข้อกำหนดคำสาปแช่งทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นกับชาวอิสราเอลพระยะโฮวาจะลงโทษชาวอิสราเอลด้วยวัณโรคไข้สูงการอักเสบความร้อนจัดและคมดาบพืชผลจะเหี่ยวเฉาความแห้งแล้งจะตามหลอกหลอนชาวอิสราเอลจนกว่าจะพินาศนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะนำท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลจะเป็นไปอย่างไรนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบเก้า ต่อไปนี้คือสัญญาที่พระยะโฮวาสั่งโมเสสให้ทำกับชาวอิสราเอลในแผ่นดินโมอาบนอกเหนือจากสัญญาที่พระองค์ทำกับพวกเขาที่โฮเรบโมเสสเรียกชาวอิสราเอลทุกคนมาแล้วพูดกับพวกเขาว่า
พวกคุณก็ได้เห็นทุกสิ่งที่พระยะโฮวาทำในอียิปต์ด้วยตาตัวเองแล้วได้เห็นสิ่งที่พระองค์ทำกับฟาโรห์พวกข้าราชการและทำกับแผ่นดินของเขาได้เห็นการพิพากษาลงโทษอันหนักหน่วงและการอัศจรรย์กับการอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่แต่พระยะโฮวายังไม่ได้ช่วยคุณให้เข้าใจว่าสิ่งที่ตาคุณเห็นและสิ่งที่หูของคุณได้ยินนั้นหมายความว่ายังไงจนถึงทุกวันนี้พระองค์พูดว่า ตอนที่เรานำทางพวกเจ้าในที่กันดารสี่สิบปี เสื้อผ้าของพวกเจ้าก็ไม่เก่ารองเท้าก็ไม่สึกถึงพวกเจ้าจะไม่มีขนมปัง ไม่มีเหล้าองุ่นหรือเครื่องดื่มมึนเมา แต่ เราก็ดูแล พวกเจ้า พวกเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือ ยะโฮ วาพระเจ้าของเจ้า ในที่สุดพวกคุณก็มาถึงที่นี่และสิโนกษัตริย์ที่อยู่ในเฮสโบนกับโอกกษัตริย์แห่งบาซานออกมาต่อสู้กับเราแต่เราเอาชนะพวกเขาได้จากนั้นเราก็ยึดเอาแผ่นดินของพวกเขาแล้วยกให้เป็นที่ดินมรดกของตระกูลรูเบนตระกูลกาดและตระกูลมนัสเสครึ่งตระกูลดังนั้นขอให้เชื่อฟังและทำตามสัญญานี้เพื่อทุกสิ่งที่พวกคุณทำจะสำเร็จ พวกคุณทุกคนมายืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ต่อหน้าพระยะโฮวาพระเจ้าทั้งพวกหัวหน้าจากตระกูลต่างๆพวกผู้นำพวกเจ้าหน้าที่ผู้ชายชาวอิสราเอลทุกคน ลูกๆของคุณภรรยาของคุณและคนต่างชาติที่อยู่ในค่ายพักไม่ว่าจะเป็นคนเก็บฟืนหรือคนตักน้ำเพื่อคุณกับพระยะโฮวาจะเป็นคู่สัญญากันซึ่งเป็นสัญญาที่พระยะโฮวากำลังทำกับคุณในวันนี้โดยที่พระองค์ให้คำสาบานไว้ด้วยเพื่อจะตั้งคุณให้เป็นประชาชนของพระองค์ในวันนี้และเพื่อพระองค์จะเป็นพระเจ้าของคุณตามที่พระองค์สัญญาไว้กับคุณและสาบานไว้กับบรรพบุรุษของคุณคืออับราฮัม อิสอัคและยาโคบสัญญาที่ผมจะทำพร้อมกับคำสาบานนี้ไม่ใช่ทำกับพวกคุณเท่านั้นแต่เป็นสัญญาที่ทำกับทั้งคนที่ยืนอยู่ที่นี่กับพวกเราในวันนี้ต่อหน้าพระยะโฮวาพระเจ้าและกับคนรุ่นหลังด้วยเพราะพวกคุณก็รู้ดีว่าเรามีชีวิตอยู่ในอียิปต์ยังไงและเราเดินทางผ่านชนชาติต่างๆมายังไง และพวกคุณได้เห็นสิ่งที่น่าเกลียดของพวกเขาคือรูปเคารพที่น่าขยะแขยงที่อยู่กับพวกเขาซึ่งทำด้วยไม้หินเงินและทอง ระวังให้ดีอย่าให้ใครในวันนี้ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงครอบครัวหรือตระกูลไหนคิดทิ้งพระยะโฮวาพระเจ้าของเราแล้วไปนมัสการพระของชนชาติพวกนั้นเพื่อจะไม่มีใครเป็นเหมือนรากของต้นไม้ที่มีพิษและขมแต่ถ้าใครได้ยินคำสาบานนี้แถมนึกอวดดีในใจว่าถึงจะใช้ชีวิตตามใจชอบผมก็ไม่เห็นว่าจะเดือดร้อนอะไรเขาก็กำลังทำให้ตัวเขาเองและทุกสิ่งที่เขาทำเกิดความหายนะพระยะโฮวาจะไม่ให้อภัยเขาแน่ความโกรธของพระยะโฮวาจะเป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญเขาแล้วคำสาปแช่งทั้งหมดที่เขียนไว้ในม้วนหนังสือนี้จะเกิดขึ้นกับเขาและพระยะโฮวาจะทำให้เขาสิ้นชื่อไปจากโลกพระยะโฮวาจะแยกเขาออกจากชาวอิสราเอลทุกตระกูลเพื่อให้เขาเจอกับความหายนะตามคำสาปแช่งทั้งหมดในสัญญาที่เขียนไว้ในม้วนหนังสือกฎหมายนี้เมื่อลูกหลานรุ่นต่อๆไปของคุณและคนต่างชาติจากดินแดนห่างไกลเห็นภัยพิบัติในแผ่นดินนั้นและโรคภัยต่างๆที่พระยะโฮวาทำให้เกิดขึ้น รวมทั้งกำมะถันเกลือและการเผาไหม้จนทั้งแผ่นดินไม่สามารถหว่านปลูกหรือมีต้นพืชงอกขึ้นมาและต้นผักก็ไม่สามารถงอกขึ้นได้เลยเหมือนกับเมืองโซโดมและเมืองโกโมราเมืองอัดมาและเมืองเซโบยิมซึ่งพระยะโฮวาทำลายด้วยความโกรธอันรุนแรงของพระองค์พวกเขาและชนชาติต่างๆจะพูดว่า
ทำไมพระยะโฮวาทำอย่างนี้กับแผ่นดินนี้ทำไมพระองค์ถึงโกรธพวกเขาอย่างนี้
แล้วผู้คนก็จะพูดว่า
เป็นเพราะพวกเขาละเมิดสัญญาที่ทำกับพระยะโฮวาพระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาสัญญานี้พระองค์ทำกับเขาตอนที่พาเขาออกจากอียิปต์และพวกเขาหันไปกราบไหว้นมัสการพระอื่นซึ่งเป็นพระที่พวกเขาไม่เคยรู้จักและเป็นพระที่พระองค์ไม่ยอมให้พวกเขานมัสการพระองค์ทำให้คำสาปแช่งทั้งหมดที่เขียนไว้ในม้วนหนังสือนี้เกิดขึ้นกับแผ่นดินนั้นดังนั้นพวกเขาถูกพระยะโฮวาถอนรากถอนโคนออกจากแผ่นดินเพราะพระองค์โกรธเคืองพวกเขามากและพระองค์ขับไล่พวกเขาไปอีกแผ่นดินหนึ่งซึ่งพวกเขากำลังอาศัยอยู่นี้พระยะโฮวาพระเจ้าของเรารู้ความลับทุกอย่างแต่พระองค์ก็มอบสิ่งที่พระองค์ต้องการเปิดเผยให้เรากับลูกหลานของเราตลอดไป เพื่อพวกเราจะ ทำตามข้อบัญญัติทั้งหมดนี้
มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับโมเสสก็เรียกชาวอิสราเอลทุกคนมาแล้วก็พูดกับเขาว่าพวกคุณได้เห็นสิ่งที่พระยะโฮวาทำในอียิปต์ด้วยตาตัวเองมาแล้วได้เห็นการพิพากษาลงโทษอันหนักหน่วงการอัศจรรย์และการอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้ช่วยให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่ตาทุกคนเห็นและสิ่งที่หูได้ยินนั้นหมายความว่ายังไงจนถึงทุกวันนี้พระองค์ได้ให้คำสาบานไว้เพื่อจะตั้งให้ทุกคนเป็นประชาชนของพระองค์ในวันนี้พระองค์จะเป็นพระเจ้าของชาวอิสราเอลตามที่พระองค์สัญญาไว้และสาบานกับบรรพบุรุษก็คืออับราฮัมอิสอัคและยาโคบถ้าใครนึกอวดดีในใจว่าถึงจะใช้ชีวิตตามใจชอบก็ไม่เห็นว่าจะเดือดร้อนอะไรเขาก็กำลังจะทำให้ทุกคนเกิดความหายนะเพราะพระยะโฮวาไม่ให้อภัยเขาแน่คำสาปแช่งทั้งหมดที่เขียนไว้ในม้วนหนังสือจะเกิดขึ้นกับเขาลูกหลานรุ่นต่อๆไปและคนต่างชาติจากดินแดนห่างไกลจะเห็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในแผ่นดินเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับเมืองโสโดมเมืองโกโมราเมืองอัตมาและเมืองเซโบยิมซึ่งพระยะโฮวาทำลายด้วยความโกรธอันรุนแรงของพระองค์นี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปวิดีโอนี้ต้องจากกันแล้วฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ แต่ถ้าชาวอิสราเอลไม่เชื่อฟังไม่ใส่ใจทำตามข้อบัญญัติและข้อกำหนดคำสาปแช่งทั้งหมดก็จะบัน คำสาปแช่งทั้งหมดก็จะเกิดขึ้นกับชาวอิสราเอลพระยะโฮวาจะลงโทษชาวอิสราเอลด้วยวัณโรค จะตามหลอกหลอนชาวอิสราเอลจนกว่าจะพินาศนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะนำลุงทุ่งก็จะนำท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลจะเป็นไปอย่างไรนั้นกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ณ ติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ และการอัศจรรย์กับการอิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่แต่พระยะโฮวายังไม่ได้ช่วยคุณให้เข้าใจว่าสิ่งที่ตาคุณเห็นนั้น
No, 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 no.
ให้เข้าใจว่าสิ่งที่ตาคุณเห็นและสิ่งที่หูของคุณได้ยินนั้น และคนต่างชาติที่อยู่ในค่ายพักไม่ว่าจะเป็นคนเก็บฟืนหรือคนตักน้ำเพื่อคุณกับพระ เพื่อคุณกับพระยะโฮวาจะเป็นคู่สัญญากัน กำลังทำกับคุณในวันนี้โดยที่พระองค์ให้คำสาบานไว้ด้วยเพื่อจะตั้งให้คุณ เพื่อจะตั้งคุณให้เป็นประชาชนของพระองค์ในวันนี้ เพราะพวกคุณก็รู้ดีว่าเรามีชีวิตอยู่ในอียิปต์ยังไงและเราเดินผ่าน และเราเดินทางผ่านชนชาติต่างๆมายังไงและพวกคุณได้เห็นสิ่งที่น่ารัง และพวกคุณได้เห็นสิ่งที่น่าเกลียดของพวกเขาคือรูปเคารพที่น่าขยะแขยง ปลูกหรือมีต้นพืชงอกขึ้นมาและต้นผักก็ไม่สามารถงอกขึ้นได้เลยเหมือนกับเมืองโสโดมและเมืองโกโมราเมืองอัม เมืองอัดมาและเมืองเซโบยิมซึ่งพระยะโฮวาทำลายด้วยความโกรธ แล้วผู้คนก็จะพูดว่าเป็นเพราะพวกเขาละเมิด เป็นเพราะพวกเขาละเมิดสัญญาที่ทำกับพระ ที่ทำกับพระยะโฮวาพระเจ้าของบรรพบุรุษของเขา แต่ก็ยังไม่ได้ช่วยให้คุณเข้าใจว่าสิ่งที่ตาทุกคนเห็นและสิ่งที่หูได้ยินนั้นหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงจนถึงทุกวันนี้พระองค์กำลังทำกับคำ พระองค์ได้ให้คำสาบานไว้เพื่อจะตั้งให้ทุกคนเป็นประชาชนของพระองค์ในวันนี้ จะเห็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในแผ่นดินเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับเมืองโสโดมเมืองโกโมราเมืองอัตมาและเมืองเซโมยิม และเมืองเซโบยิมซึ่งพระยะโฮวาทำลายด้วยความโกรธอันรุนแรงของพระองค์นี่ก็เป็นเรื่องราวของ นี่ก็เป็น นี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดีมีความสุขมีความเจริญยิ่ง มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปวิดีโอนี้ต้องจากกันแล้ว